ตัดผมข้างเนี้ย ร้อยเนี่ย เย็นนี้ไปเย็นนี้ไม่ไปควงเวรตัดผมนะ เย็นนี้ไม่ไปควงเวรตัดผมนะ ง่วงมากก็พักสายตา ต้องดูรูปบ้านด้วยรูปบ้านถ่ายรูปอ่ะ มายามมานั่งหลับอ่ะ บางทีง่วงมากก็พักสายตาสักห้านาทีอ่ะ ง่วง หลับที่ทำงานไม่ มันไม่เหมือนหลับที่บ้าน หลับที่ทำงานไม่เหมือนหลับที่บ้าน หลับที่บ้านไม่เหมือนกัน หลับที่บ้านเราไม่ต้องลุกมาเดินตัว หลับก็หลับยาวเลย หลับที่ทำงานเนี่ย เราต้องตั้งตั้งในกระปุกชั่วโมงหนึ่งก็ไปตรวจทีหนึ่ง ไม่ตรวจไม่ได้ของหายไม่รู้เรื่อง หลับเป็นตาย คนหลับก็เหมือนคนตายแหละ ก็ยังดีที่ได้นอนอยู่ ถ้าไม่ได้นอนนี่แย่เลย หลับที่บ้านหลับสบาย หลับที่ทำงานนี่มัน มันไม่เหมือนหลับที่บ้านนะ หลับที่ทำงานนี่ ตื่นตื่นทุกชั่วโมงอ่ะ มันเป็นกฎของมันเนี่ย ถ้าคุณไม่ตรวจ ตื่นมาของหายเลยนะ หลับหลับได้ชั่วโมงหนึ่งก็ออกตรวจทีหนึ่งไฟมงไฟไหม้หรือเปล่า มีคนมาขโมยของหรือเปล่า หลับยาวไม่ได้ หลับชั่วโมงหนึ่งตั้งนาฬิกาปลุกนะ เที่ยงคืนอ่ะ จะหลับได้ก็เที่ยงคืน หลับได้เที่ยงคืนตื่น ตีห้า ตีห้า แต่ว่าบางที่ก็ตื่นหกโมง บางที่ไม่มี อย่างบริษัทเนี่ย ก็หลับเที่ยงคืนเนี่ย ตื่นหกโมง ตื่นหกโมงเช้า หลับประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกเอา เดินตัวทุกชั่วโมง หลับยาวไม่ได้ ถ้าไม่หลับกลางวันนี่ไปไหนไม่ได้เลยง่วง เข้าเวรกลางคืนนะไม่หลับไม่นอนนะ กลางวันไปไหนไม่ได้เลยง่วง ขี่รถยังไม่ได้เลย ต้องหลับ ซื้อแก้วไว้ ซื้อแก้วกินกาแฟ ครับ